สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงบรรยากาศไหม มีความจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก ขกขักขกขักขกขัก <laughs> แล้วมีก็ต้องสู้ให้เสียงเราชนะพวกเขา <laughs> ก็คือวันนี้ตอนนี้ที่มียืนก็คือกูตาคาระสหัสสานังค่ะ วันนี้เราจะว่าด้วยเรื่องสิ่งนี้บนนี้ ไม่หมู เพราะเขาคือจาก เขาไม่ใช่หมู <laughs> วุ่นวายอยู่ค่ะ พระอาจารย์ท่านก็มีความกังวลตลอดเวลาว่ากลัวจะไม่เสร็จ มาตรวจงานเกือบจะทุกวันเลย พี่แอ๋วก็บอกเสร็จค่ะ เสร็จค่ะ ไม่รู้พี่แอ๋วเสร็จหรือ จากไม่เสร็จ <laughs> เราก็เอาใจช่วย เอาใจช่วยนะคะ เพราะเราทำไม่ได้ไง สิ่งเดียวที่เราจะเอาใจช่วยก็คือกำลังใจนะคะ แล้วก็กำลังจาคะของพวกเราที่เราจะมาใช้สถานที่นี้ด้วยกัน มานั่งประพฤติธรรมด้วยกัน มาฟังธรรมด้วยกัน มาใช้สถานที่อันเป็นทิพย์แห่งนี้ด้วยกันนะคะ ตอนที่ตายืนเนี่ยก็รีบเร่งทั้งหมดมีอยู่ประมาณสักยี่สิบสี่แถว ตอนนี้ไปอยู่ที่แถวที่ สิบสาม สิบสี่ ใกล้แล้ว พี่แอ๋วบอกว่าน่าจะทันในสิ้นเดือน มีบอกว่าเฮ้ย ก่อนหน้า <laughs> อนิจจังอาจจะเห็นไหม อะไรมันจะไปแน่ เพราะว่าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันมากเลยค่ะ ทำกันแบบร้อนมากเลย ตอนที่มียืนเนี่ย ร้อนมาก มีนี่อัดไอติมกันแบบสุดๆ แล้วก็ยังตรงสระโบกขรณี ก็เร่งทำ ทำกันทุกอาทิตย์เลยค่ะ เอา เอาชนะให้ได้กับสาหร่าย เอ่อ น้องต่างๆที่เขาแบบว่าเยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามที่จะกันกันนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเอาใบเก่าออก ทำกันมาหลายสัปดาห์แล้ว ก็จะให้สวยทันวันดอกโกมุทบานเพื่อจะต้อนรับพวกเรา เห็นไหม เอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพาไปกราบพระอาจารย์กัน ไป อยากให้ทุกท่านได้ได้ยินเสียงพระอาจารย์ พระอาจารย์คะ อยากให้ อยากให้ท่านได้ยินเสียงพระอาจารย์ค่ะ
อ๋อ <chuckles>
พระอาจารย์เมตตา
อืม ก็เรียบร้อยได้ดีไปได้ร่มครึ่งแล้วนะ มุงจากของภูตาคารศาลานะ ก็น่าจะเสร็จได้ก่อนกฐินทันเวลาอยู่นะ แล้วก็สระโบกขรณีก็ได้รับการฟื้นฟูพัฒนานะเรียบร้อยโดยนี่ตัวแทนคณะศิษย์อุปถากผู้ขยันขันแข็งนะอืมก็ต้องอนุโมทนากับทุกๆจาคะสมทาที่ได้ทำมาที่บัญชีวัดนาป่าพงนะก็ขอให้ทุกคนได้รับผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่นะตั้งจิตให้ถูกต้องนะจะได้ได้รับผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ตามที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ทุกประการนะอนุโมทนานะสาธุ
นี่ เม็ดฝน เม็ดฝนมาดูอะไรนี่ เม็ดฝน พี่แอล ทักทายหน่อยค่ะ ไอติมอร่อยไหมคะ สาธุสาธุ จะบอกให้เขาจะบอกให้เขา bye bye ไม่ได้เดี๋ยวเขาตก ดูสิคะ เห็นไหม ร้อนนะ ไม่ใช่ไม่ร้อน แต่ทุกคนแบบเต็มที่อนุโมทนา ไป ก็ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ก็ต้องอนุโมทนากับทุกท่านนะคะ ที่ร่วมกระทำจาคะกันมาที่เป็นดังเม็ดฝนนะคะ หนึ่งเม็ดฝนมีความหมายเสมอนะคะ ร่วมเป็นหนึ่งเม็ดฝนด้วยกันนะคะ จุ๊บจุ๊บ รักค่ะ